สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 30 มกราคมปี 2025 นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้กับวิดีโอนะคะ แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะคะ ที่ให้กับคูเปอร์เนาะยังไงก็ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปวันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะสวัสดีก่อนลูกสวัสดีครับดูเหมือนจะหลับเลย How baby? Are you sleeping? <laughs> Huh? Thank you so much for super thank for Cooper ฮะโอเค วันนี้เราจะมาเรื่องของทรัมป์แล้วก็พูดถึงมีการร่างเกี่ยวกับกฎหมายของประกันสังคมนะคะ Social Security 2100 นะคะ Act นะคะว่าเป็นยังไงบ้างมาดูกันกับรายละเอียดตรงนั้นนะคะก่อนอื่นเรามาคุยเรื่องทรัมป์นิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจของเขานะคะสามวิธีที่ทรัมป์นะคะเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อประกันสังคมของเราในปี 2025 ไปดูกันนะคะ พูดถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะทุกคนก็มีการพูดถึงเศรษฐกิจและการเงินของผู้บริโภคมากมายนะคะในช่วงหลายเดือนแล้วก็หลายปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัมป์เนี่ยได้หารือเกี่ยวกับแผนการค้าระหว่างประเทศ ภาษีแล้วก็การระดมทุนสำหรับโครงการของประกันสังคมนะคะ ผู้เกษียณอายุนะคะสนใจแผนประกันสังคมของทรัมป์นะคะ แล้วก็การต่อสู้กับการเรียกอะไรเงินเฟ้อเป็นพิเศษ หลายคนนะคะหวังว่าทรัมป์จะวางแผนเฉพาะของเขาโดยเร็วที่สุดเพื่อช่วยพวกเขาวางแผนการเงินสำหรับอนาคตนะคะ ก็ในขณะที่มีการอภิปรายยังคงดำเนินต่อไปเกี่ยวกับการ <coughs> หาวิธีอาการให้ทุนประกันสังคมในปีต่อไปนะคะแล้วก็วิธีช่วยผู้เกษียณอายุแล้วก็ผู้บริโภครายอื่นๆ จัดการกับราคาต่างๆที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีข้อบ่งชี้ถึง 3 วิธีนะคะที่เศรษฐกิจของทรัมป์เนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อประกันสังคมในปี 2025 ปีนี้นะคะ อันที่1นะคะในเรื่องเงินทุนในอนาคตจากการพูดคุยนะคะในปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับอนาคตที่การเงินนะคะที่มันค่อนข้างจะเนาะอย่างที่คนทุกคนรู้นะคะของประกันสังคม ผู้เกษียณอายุอาจกังวลว่าผลประโยชน์ของพวกเขาเนี่ยจะดำเนินต่อไปนานแค่ไหนนะคะแล้วก็โครงการจะได้รับทุนสนับสนุนอย่างไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าภายใต้การบริหารของทรัมป์นะคะ เกี่ยวกับประกันสังคมนะคะการยกเลิกกฎระเบียบ แล้วก็เศรษฐกิจของทรัมป์ที่มุ่งเน้นการลดภาษีอาจมีอิทธิพลต่อการระดมทุนโครงการของประกันสังคมนะคะ ก็มีนักวางแผนการเงินนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่า ความคิดเห็นเหล่านั้นนะคะเกิดขึ้นท่ามกลางความคาดเดาว่าฝ่ายบริหารของทรัมป์เนี่ยอาจต้องการลด ประกันสังคมแล้วก็ Medicare อย่างไรก็ตามนะคะผู้นำพรรครีพับลิกันบางคนก็ได้ผลักดันกลับนะคะและกล่าวว่าจะไม่มีการตัดทอน อันนี้ตามรายงานของ ABC News นะคะ <coughs> ก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนก็พูดถึง ในเรื่องของปัจจัยสำคัญอื่นๆ ได้แก่ลำดับความสำคัญของงบประมาณของรัฐบาลกลางนะคะที่อาจส่งผลกระทบต่อกลไกการระดมทุน การเปลี่ยนแปลงนโยบายภาษีที่ อาจส่งผล ต่อการระดมทุนของโปรแกรมโดยรวมนะคะ แล้วก็มีการปรับเบี้ยประกันของ Medicare เนาะ อันที่สองนะคะก็มีในเรื่องของการปรับค่าครองชีพนะคะ ก็มีพูดถึงว่า <coughs> ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงการปรับค่าครองชีพของโคล่านะคะในปี 2025 เนี่ยของประกันสังคมก็อยู่ที่ 2.5% อย่างที่เราทราบกันนะคะ นั่นเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2021 นะคะทุกคน คือตอนนั้นก็คือ 5.9% แล้วก็ 8.7% ในปี 2022 แล้วก็ 2023 ตามลำดับนะคะ ก็นักวางแผนทางการเงินแล้วก็ผู้เกษียณอายุนะคะอาจจับตาดูการเคลื่อนไหวใดๆนะคะ โดยฝ่ายบริหารของทรัมป์อย่างใกล้ชิดนะคะเมื่อพูดถึงจำนวนโคล่าในอนาคตเนี่ย เขาก็มีพูดว่าผู้เกษียณอายุควรจะเฝ้าดูนะคะการปรับเปลี่ยนเหล่านั้นอย่างรอบคอบเพื่อจะวางแผนอนาคตทางการเงินให้ดีขึ้นนะคะ ผู้เกษียณอายุจำเป็นต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่อาจส่งผลต่อระดับผลประโยชน์ หรือการปรับค่าครองชีพและ กระจายเงินออม หรือซื้อเงินรายปีเพื่อทำหน้าที่เป็น buffer ทางการเงินนะคะ ก็มีคนพูดถึงเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ผู้เกษียณอายุสามารถรับประกันความมั่นคงทางการเงินได้ดีขึ้นนะคะ โดยการจัดการ การลงทุนในเชิงรุกนะคะ เพื่อคาดการณ์การตัดสินใจของรัฐบาลในอนาคตในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ ทีนี้อันที่3นะคะในเรื่องเงินเฟ้อนะทุกคน ผู้เกษียณอายุอาจเฝ้าดูอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ราคาอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาพึ่งพารายได้คงที่เพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขานะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโคล่าที่เล็กกว่าสะท้อนถึงอัตราเงินเฟ้อที่เย็นลงนะคะ <coughs> ในขณะที่ทรัมป์นะคะส่งสัญญาณว่าเขามีแผนที่จะปรับปรุงเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยลด ราคาลง ไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อเรื่องนี้นะคะ แต่ต้องรอดูนะคะ ก็มีตามรายงานของ CNBC นะคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐในการประชุมเดือนธันวาคมแสดงความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ผลกระทบที่นโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ที่ได้รับการเลือกตั้งอาจมี ซึ่งบ่งชี้ว่าพวกเขาจะเคลื่อนไหวช้าลงในการลดอัตราดอกเบี้ยเนื่องจากความไม่แน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็น3 3 วิธีเศรษฐกิจของทรัมป์นะคะอาจจะส่งผลต่อ ระบบประกันสังคมนะคะของเราในปี 2025 นะคะต่อไปนะคะทุกคนเราจะมาดูในเรื่องของ ร่างกฎหมายของประกันสังคมนะคะ อันนี้ก็มี <coughs> สภาผู้แทนราษฎรนะคะ ลาซันนะคะได้ร่าง กฎหมายเกี่ยวกับประกันสังคมที่เขาเรียกว่า Social Security 2100 Act นะคะก็จะมี อยู่ 12 อย่างนะคะที่รายละเอียดในเรื่องนี้ลองมาฟังดูนะคะอันนี้จริงๆเขายื่นมาตั้งแต่ปี 2023 แล้วนะคะก็พยายามจะยื่นเข้าไปเนาะ มาดูกันนะคะรายละเอียดในนี้เป็นยังไงมั่งเนาะSocial Security 2100 Act นะคะ ก็ อันที่หนึ่งนะคะจะมีการเพิ่มผลประโยชน์ 2% ทั่วกระดานสำหรับผู้รับผลประโยชน์ประกันสังคมทั้งหมดเป็นครั้งแรกในรอบ 52 ปีนะคะ ในเนื้อหาร่างกฎหมายตัวนี้นะคะอันที่สองคือปรับปรุงการปรับค่าครองชีพโคล่าดังนั้นจึงจะสะท้อนถึงอัตราเงินเฟ้อที่ผู้สูงอายุประสบจริงนะคะ อันที่สามเพิ่มผลประโยชน์เพื่อเพิ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย แล้วก็ต่อไปนะคะ ปรับปรุงผลประโยชน์สำหรับแม่ม่ายแล้วก็พ่อม่ายจากครัวเรือน2รายได้นะคะอันนี้ก็ลองไปดูนะคะทุกคนฟื้นฟูผลประโยชน์ของนักเรียนจนถึงอายุ 26 ปีสำหรับ บุตรที่ต้องพึ่งพาของคนพิการเสียชีวิตหรือเกษียณอายุนะคะ แล้วก็ <laughs> แยะแบบ เพิ่มการเข้าถึงผลประโยชน์สำหรับเด็กที่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายหรือญาติอื่นๆนะคะ ต่อไปนะคะก็มีการ ยกเลิกไอตัว WEP นะคะแล้วก็มีการชดเชยเงินบำนาญของรัฐบาลนะคะ GPO ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ตรงนี้ก็ ผ่านไปแล้วนะคะอันนี้ก็คือเขาตัดออกไปแล้วนะคะก็ ไม่มีแล้วอันนี้นะคะ แล้วก็มีการสิ้นสุดระยะเวลารอ 5 เดือนเพื่อรับผลประโยชน์ทุพพลภาพนะคะ เพิ่มผลประโยชน์ เพิ่มอีก 5% สำหรับผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่ได้รับผลประโยชน์มา 15 ปีขึ้นไปโอ้ ให้เครดิตผู้ดูแลเพื่อให้แน่ใจว่าผู้คนส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะคะจะไม่ถูกลงโทษเมื่อเกษียณอายุสำหรับการสละเวลาออกจากงานเพื่อดูแลเด็กหรือผู้อยู่ในอุปการะอื่นๆนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะสิ้นสุดเกี่ยวกับผลประโยชน์ทุพพลภาพแทนที่ ด้วยการชดเชยรายได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็ลดภาษีสำหรับผู้รับผลประโยชน์รายได้ปานกลาง น่าสนใจนะคะทุกคนแก้ไขข้อบกพร่องที่ไม่ได้ตั้งใจในการจัดทำดัชนีผลประโยชน์ของประกันสังคมเพื่อป้องกันไม่ให้ผลประโยชน์ลดลงนะคะ หากดัชนีค่าจ้างลดลง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าผลประโยชน์เหล่านี้ไม่ส่งผลให้การชำระเงินรายได้เสริม SSI นะคะลดลงหรือสูญเสียสิทธิ์สำหรับ Medicaid หรือ ชิปหรือเปล่าทุกคน CHIP นะคะ รวมประกันผู้สูงอายุและผู้รอดชีวิต OASI นะคะ และกองทุน Trust ประกันสังคมของทุพพลภาพนะคะ DI ไว้ในกองทุนเดียวเพื่อให้แน่ใจว่าการจ่ายผลประโยชน์จะราบรื่นนะคะ อันนี้เป็นร่างกฎหมายรายละเอียด 12 อย่างนะคะที่เป็นประโยชน์ในร่างกฎหมายตัวนี้นะคะ เขา พยายามเพิ่มแล้วก็พยายามต้องการแก้ไข นะคะ ถ้ามันผ่านจริงๆก็โอเคนะ เขาเสนอมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดตรงนี้เข้ามานะคะ Social Security 2100 Act นะคะจ่ายสำหรับผลประโยชน์เหล่านี้โดยตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่าเศรษฐีและมหาเศรษฐีจ่ายส่วนแบ่งที่ยุติธรรม โดยใช้ FICA นะคะทุกคนที่เขาเรียกสั้นๆนะ FICA นะคะกับรายได้ที่สูงกว่า 400,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะโดยรายได้พิเศษเหล่านั้น จะนับรวมเป็นผลประโยชน์ในอัตราที่ลดลงนะคะ เขาบอกว่าปิดช่องโหว่ของการหลีกเลี่ยงภาษี FICA แล้วกันนะทุกคนFICA FICA ใช่ไหมคุก FICK น่าจะใช่นะทุกคน อ่านสั้นๆเหมือนรวมๆ แล้วก็รับอัตรารายได้จากการลงทุนที่ต่ำกว่าโดยการเพิ่มภาษีเงินได้สุทธิจากการลงทุน 12.4% นะคะสำหรับผู้เสียภาษีที่มีรายได้มากกว่า 400,000 ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับร่างกฎหมายที่เขาพยายามจะเสนอโดยสภาผู้แทน ลาสันนะคะที่เขาเขียนไว้ในอันนี้นะคะ มีอยู่ 12 อย่างนะคะที่เขาเขียนอย่างที่วันอ่านไปเนาะโอเคทุกคนวันนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนคลิปนี้วันกับคูเปอร์ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ